บริหารทุกท่านนะครับ ต้องเต้นท่าเกินต้านในวิดีโอนี้ให้ได้ รับรองจะไวรัลอย่างแน่นอน วิดีโอ นะ ก็สามารถติดตามตารางงานของน้องๆ Pixie ได้นะครับ ที่ Twitter Pixie underscore official นี่ไง ไงล่ะ ของวงการ T-pop ด้วย ใช่ไหมครับคุณโดม
ใช่ไหมคะแล้วเราก็จะมองรูปของเราไม่เห็นแต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยค่ะ
ใช่ เออ
แบบหน้าจอมันไม่ดับเลยค่ะ ตอนที่แบบอยู่กลางแสง
อ่าฮะ เพราะปกติเวลาถ่ายกลางแดดเนี่ย แสงในหน้าจอมือถือ
ใช่ อันนี้แค่นิดเดียวบอกบอกนิดเดียว
โอเคโอเคนิดหลุดนิดหน่อยหลุดนิด
ค่ะ
ใช
หน่อย
่
อย่างของมาเบลก็จะเป็นคนชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะแล้วแบบเวลาเราถ่ายอยู่ในเอ็ม
อืม มี
วี ด้วยนะคะ
ใช่
ใช่จะมีเคลลี่อยู่ใน
เฮ้ย
เอ็ม วีเป็น
จะมาแบบ
fourth member ใช
อยู่กับใครอะไรอย่างนี้
่
อ่า
อ๋อ เคลลี่จะมาร่วมเต้นด้วย
มันแบบมันสามารถเข้ากันได้กับทุกคนทุกเพศทุกวัยจริง
อืม
ๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาก็แบบว่ามี เอ อาร์ filter อะไรอย่างนี้
ใช่
ของของหนูนะคะเป็นสีดำก็เป็นสีที่แบบคลาสสิกอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบ match เข้ากับเครื่องใช
เสื้อผ้านี่ตลอดได้ทุกได้ทุกอัลบั้มเนี่ยก็ยังมีเอ่อมี
่
leaflet มีโปสเตอร์
ใช่
มีซีดี
ใช่ค่ะ
มีรูปของน้องๆเอ่อ limited edition จากสองทับหก
ใช่ค่ะ
ใช่
สองทับหกนี่หมายความว่าไง ทุกๆหนึ่งอัลบั้มจะได้ลุ้นสิทธิ์ในการเข้าร่วม fansign
ใช่
ใช่
นะฮะ ก็หวังว่าโอกาส ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้
ใช่เพราะว่าเหมือนในอัลบั้มเขามีลุ้นสิทธิ์ทรายด้วยค่ะ
นะฮะ
อืม
เผื่อพี่ท็อปแท็บจะได้มาทรายด้วยกันเป็นงานแบบ fansign เลย
ใช่ เฮ้ยตายแล้ว บ้าบอพิมพ์มา
อันนี้อันอันนี้พูดจริงค่ะ
พิมพ์กันได้ จะเริ่มส่งวันที่หนึ่งธันวาคม ตอนแรกผมพีเนี่ย คืออยากจะมาให้น้องๆเซ็นในงานวันนี้แล้ว
อ๋อแต่ยังไม่ได้
อ๋อ
มันยังไม่ได้ เดี๋ยววันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยหวังว่าโอกาส
ไปฟังเพลงต่อไปกันเลยค่ะ
นะคะบน YouTube Lit Entertainment วันที่สิบนะคะก็
สิบตุลานี้นะคะ
รอติดตามชมกันได้เลยนะคะทุกคน
ได้ร่วมงานกับทาง Infinix มาก ๆ เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะมี เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าคุณจะเป็นยังไงก็จะมาหากับเธอ ไม่ใช่อะไรจริงอะไรมันก็ไม่แพ้ใครเพราะมันแค่ฉันแน่ ของจริงของปลอมก็คงรู้กัน Hey คนนั้นใช่ไหมดีจะก็ว่าแกมันใส่ตัวตึงชายป่ะ Hey hey Mister Dangerous Look like a bad crime มันจะก็คงต้อง crazy ติด
ชัยชนะนะครับชัยชนะในการเล่นเกม ความดีใจในการเล่นเกมนะครับ รวมกับสโลแกนของ Infinix นะครับที่ชื่อว่า The future is now นะครับอนาคตของคนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับก็ออกมาเป็นตัว Infinix Hot ยี่สิบ S นะครับโดยมีสโลแกนนะครับเป็นความร่วมมือของทาง Garena ครับทุกท่านที่ S นะครับผมเราไปดูฟีเจอร์ของเขากันว่ามีอะไรบ้าง Hot ยี่สิบ S นะครับเป็นการรวมกันระหว่างความมีพลังนะครับหรือว่า energetic โอเคครับสำหรับตัว Hot Series ของเรานะครับสโลแกนมาจากคำสองคำนะครับคือคำว่า fast ก็คือรวดเร็วนะครับแล้วก็คำว่า fun หรือว่าหรือว่าความสนุกนะครับรวมตัวแรกนะครับผมถัดไปเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเอ่อที่มาที่ไปของ Hot ยี่สิบ Series ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ใหม่ล่าสุดของ Infinix ให้มากขึ้นนะครับเป็น Infinix Hot ยี่สิบ Series
Smartphone brand during Double Nine Mega Sale campaign in e-commerce platforms, both Shopee and Lazada.
จากการเติบโตของหลายปีที่ผ่าน
These brands can be seen in more than forty plus countries in eight regions. Cover to Thailand, we grow up.
ล้ำสมัยและก็ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ดังคำขวัญของเรา The future is now ครับ
Latest trading technology. As our slogan, the future is now.
mission ของเรานะครับคือการสนับสนุนคนรุ่นใหม่ แล้วก็เรามีเป้าหมายที่
As our mission is empower today's youth, we aim to help the younger generation to express themselves well with our power.
ก็ต้องขอสวัสดีแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้พบกับทุกท่านในวันนี้ และก็ตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้นำเสนอสมาร์ทโฟน gaming ราคาประหยัดกับทุกๆท่าน แต่ก่อนอื่นผมขอพูดถึงจิตวิญญาณ
It's a very great pleasure to meet you today. I'm so excited to present our new gadget smartphone for you all today. But before that, I would like
ได้ค่ะ
พูดดังๆแล้วก็มองตรงกลางนะคะ
ค่ะ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นเอ่อเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยค่ะ แล้วก็เป็นงานที่แบบค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรเป็นงาน
ค่อนข้างใหญ่ใช
งานเป็นงานให่ญ่ครั้งแรกของพวกเราเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทาง Infinix แล้วก็ Free Fire มาก ๆ เลยค่ะ ที่เชื่อใจแล้วก็ไว้วางใจให้เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ไว้ใจ
ก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่นะคะ ก็เพลงที่เพิ่งปล่อยไปก็สนุกแล้วก็ชื่นชอบกันมากๆหวังว่าทุกๆคนที่ได้ฟังก็จะชอบเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าพวกเราก็เต็มที่ในทุกเอ่อกระบวนการใช่
ขั้นตอน
แล้วก็เอ่อหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบผลงานของพวกเรานะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ทุกคนแบบเต็มที่ในทุกๆทีมงานจริง ๆ ค่ะ
ถือว่าการที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้โทรศัพท์ของ Infinix เองได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราบ้างหรือเปล่า
ค่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวพิมมาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วด้วยก็ต้องบอกก่อนว่า Hot Se- Hot ทเวนตี้ Series เนี่ยตอบโจทย์เรื่องการเล่นเกมเป็นพิเศษเลย
อืม
แต่ว่าทั้งสองคนนี้ก็น่าจะชอบในการถ่ายรูป
ถ่ายร
ใช
ใช่ไหม
่
ูป
ก็หนูก็จะชอบชอบแบบโทรศัพท์ที่มันไม่หนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซึ่งอ่า Hot ทเวนตี้ Series รุ่นนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเป็นคนมือเล็กแล้ว แล้วก็แบบโทรศัพท์มันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาด้วยค่ะ ไม่ไม่แบบไม่หนักแล้วก็พกพาสะดวกง่ายนะคะ แล้วก็มีพวกแบบว่า option อะไรให้เราแบบได้เลือกสรรในเครื่องได้เยอะแยะไปหมดเลย
แล้วพูดของสีของตัวเครื่องค่ะ แบบประทับใจสีมาก เพราะว่ามันเป็นสีขาวที่เป็นออกมุกแล้วก็แบบสะท้อนแส่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เป็นคนที่ชอบแบบภายนอกที่มันดูหรูหรานะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายรูปนะคะ อย่างที่บอกไปว่าแบบเรื่องของการถ่ายรูปทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเขานี่แบบภาพชัดมากๆนะคะก็
แล้วก็มี เอ อาร์ ด้วยเอ
ใช
อาร์ Filter นะคะ
่
ก็จะมีน้องเคลลี่มาแบบอยู่ในฟิลเตอร์ด้วยเหมือนกัน
ใช่
โอเคเอามาที่ผลงานกันบ้างดีกว่า
อัปเดตผลงานกันหน่อย
เพลงล่าสุดที่เราปล่อยไปเป็นยังไงบ้างคะ feedback หลังจากที่ปล่อยไปดีไหม
ค่ะก็เพลงที่เราเพิ่งปล่อยไปล่าสุดต้องบอกก่อนจริงๆว่าเราปล่อยเป็นอัลบั้มนะคะ ชื่อว่า Bloom นะคะก็มี
Room ค่ะ
title track คือ Not Bad นะคะ
แม่
ไม่แย่แค่ไม่ใช่นั่นเอง ซึ่งเพิ่งปล่อยไปเนาะบน YouTube Lit Entertainment นะคะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าพูดถึง feedback ก็ตอบกลับมาอย่างดีเช่นเคยนะคะ ก็เป็นการกลับมาพร้อมกับอัลบั้มด้วยค่ะก็ดีใจ่
ใช
แล้วก็เอ่อรู้สึกเหมือนมีกำลังใจในการทำงานต่อๆไปค่ะ เพราะว่าทุกๆคนให้ feedback กลับมาดีมาก แล้วก็ทุกๆคนก็ชื่นชอบค่ะ เลยรู้สึกว่าอยากจะให้เราติดตามดีกว่าค่ะ ว่าอาจจะมี เอ็ม วี ตัวไหนตามมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เพราะว่าอ่า feedback ก็ไม่ไม่ได้แบบกลับมาให้ให้กระแสตอบรับกลับมาที่ดีเพลงอ่าเพียงเพียงใช่เพียงเพลงเดียวเท่านั้นนะคะ
เพลงเดียว
แต่ว่าเอ่อเพลงอื่นๆในอัลบั้มเนี่ยก็มีคนให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชอบอีกอีกประมาณหลายเพลงนะคะทุกคนก็รอติดตามกันนะคะว่าพวกเราจะแบบว่าหยิบเพลงไหนมาทำเอ็ม
ทำเอ็ม วีหรือเปล่า
วี ให้ทุกคนได้แบบได้รับชมกันอีกนะคะก็ฝากด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ
หลายคนก็ชมว่า เอ็ม วี ตัวใหม่นี้คือเหมือนน้องๆก็เหมือนโตขึ้นด้วย ทั้งเรื่องของการเต้นแล้วก็แบบว่าสไตล์การแต่งตัวรวมรวมไปถึงเนื้อเพลงด้วย
ก็อย่างที่บอกค่ะ พอ comeback ทั้งทีแบบอัลบั้มแรกของ Pixie ทั้งทีเราก็อยากทำให้มันเต็มที่ทำให้ดีที่สุดอะค่ะในเรื่องของแบบพัฒนาเรื่องการเต้นหรือว่าแบบลุคเปลี่ยนแบบ
อืม อืม
เราก็อยากทำให้มันดูโตขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในอนาคตเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบเราแซ่บยิ่งกว่านี้หรือเปล่าเซ็กซี่กว่านี้หรือ
ก็ก็ต้องต้องแอบกระซิบถามทางค่ายค่ะว่าแบบให้ได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างงี้ก็ค่อยๆโต
ถามพี่โดมนะคะ แบบ ทางนี้เขาจะค่อนข้างห่วงนะคะแบบขอใส่นู่นใส่นี่ก็โป๊ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ใช่แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่ารอติดตามดีกว่าค่ะเพราะว่า
ใช่
อันนี้มันเป็นแค่ก้าวแรกแล้วก็อัลบั้มแรกของพวกเรานะคะ
ใช
ยัง่ไงก็ต้องมีผลงานใหม่ๆ ให้รอติดตามกันแน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในอนาคตหรือว่าผลงานที่เพิ่งปล่อยไปล่าสุดนะคะ ฝากพวกเรา Pixie ด้วยค่ะ
แฟนๆสามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างอะแต่ละคนเลยฝากเลยจ้ะ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากของวงนะคะ ก็ทุกคนสามารถ search ได้ทุกเอ่อแพลตฟอร์มเลยนะคะก็
ค่ะ
Pixie Official ค่ะ แล้วก็ส่วน ไอ จี ส่วนตัวก็ ingkho underscore ค่ะ
ค่ะ ส่วนของพิมมานะคะ ก็พิม Festival ค่ะ P I M F E S T I V A L ค่ะ
ค่ะของมาเบลก็เป็น M M A B L Z
B E L
ขอใหม่ค่ะทุกคน M M A B E L Z Z ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้พวกเราก็สามารถเปิดให้ pre-order
P อัลบั้ม
ใช่ค่ะ
pre-order อัลบั้มแล้วนะคะสำหรับอัลบั้มแรกของพวกเราใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากจะเก็บสะสมอัลบั้มเพราะต้องบอกก่อนเลยว่าอัลบั้มของพวกเราเนี่ยตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็
ใช่
มีแบบ photo บะ photocard photobook ให้เก็บสะสมกันได้แบบแน่นอนนะคะ ก็สามารถ pre-order และได้แล้วนะคะที่ ไลน์ at Lit Shop นะคะฝาก
ไลน์แอดลิชช็อปนะคะ
รับรองว่าเอ่อในราคาที่ทุกคนจะ pre ไปนะคะก็ไม่ไม่แบบไม่สูงเกินไปสามารถจับต้องได้แล้วก็สิ่งที่ได้ไปนะคะ
จับต้องได้
ก็รับรองว่าคุ้มค่ากับแบบกับเงินที่ให้พวกเรามาแน่นอนค่ะ
คุ้มค่า
อยากให้ทิ้งท้ายท่อนเพลงเหมือนบนเวทีเมื่อกี้สักนิดหนึ่งท่อนท่อนที่ร้องเมื่อกี้
ที่เป็นกิมมิคของเราอ่ะ
ร้องร้องให้คุณผู้ชมหน่อยที่กิมมิคของเราเมื่อกี้
Hot Dangerous
เข้ามาเลย
อ่าใช่อ่ะ
นะคะ
ไม่กลัว
โอเค
พร้อมไหมห้าสี่สามสอง
เข้ามาเลยไม่กลัวเธอระวังตัวให้ดี Hot Dangerous ตัวตึงตัวอันตราย
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม เสร็จแล้วขอมือถือก็มีนะคะ
อยากให้ช่วยพูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะ
What?
Objective
Uh, for our new model launch, uh, we have the new model Hot twenty and Hot twenty S and Hot twenty i. They name the Hot twenty series.
Can you repeat again? Can you speak louder? Yeah, because
Uh, we have the Hot twenty series will be launched in Thailand, and the goods will come in already waiting for the warehouse today. So we're going to be launched and uh, to be building this event now.
หลังจากการเปิดตัวในวันนี้ค่ะจะมีการจัดโปรโมชั่นหรือว่าแคมเปญอะไรพิเศษสำหรับคุณลูกค้าบ้างคะ
สำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับก็เราจะมีทั้งบน Lazada กับ Shopee นะครับโดยบน Shopee เนี่ยเราจะมีเอ่อทั้งราคาพิเศษนะครับแล้วก็จะมีของแถมเกี่ยวกับตัว Free Fire นะครับก็คือจะเป็น Gift Box Special Gift Box นะครับโดยในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยของแถมมากมายเลยนะครับผมก็จะมีทั้งตัวเอ่อหุ่นสวมนิ้วมือสำหรับเล่นเกมนะครับตัวเคสนะครับตัว Scratch Card สำหรับแลกไอเทมในเกมนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเอ่อ wristband นะครับผมก็จะมีของแถมมากมายพร้อมกับราคาพิเศษนะครับโดยจะเริ่มจัดจำหน่ายในช่วงเอ่อเที่ยงคืนของวันที่เจ็ดนะครับในส่วนของตัวเอ่อ Lazada นะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น Hot ยี่สิบ ไอ นะครับตัวนี้ก็จะมีของแถมเป็นตัวเคส Infinix นะครับแล้วก็จะมีฟิล์มเป็นฟิล์มกระจกนะครับ
สำหรับน้องๆรู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้เราได้มาแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวมือถือรุ่นล่าสุด
ค่ะก็อย่างอย่างก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องขอบคุณทาง Infinix แล้วก็ Free Fire มาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเราสามคนได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
ใช่
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณแล้วก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ยังไงก็จะทำให้เต็มที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สำหรับพวกเราเราประทับใจยังไงบ้างคะพอได้ลองแบบสัมผัสตัวมือถือแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่ามือถือเอ่อรุ่น Hot ยี่สิบ Series เนี่ยค่ะก็มีความเข้ากับมือค่ะ เพราะว่าไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็แบบไม่เล็กเกินมันมันแบบมันสามารถพอดีมือกับเรา แล้วก็ขนาดเครื่องไม่ไม่หนาเกินไปค่ะ แล้วก็มีพวกแบบฟังก์ชันอะไรให้พวกเราได้ลองเล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็เวลาเปิดถ่ายรูปเนี่ยก็มี เอ อาร์ filter
ใช
ขึ้น่มาให้เล่นเป็นลูกเล่นด้วย ก็ ถ่ายรูปแบบเพลิดเพลินสนุกมากขึ้นค่ะ
พูดถึงแบบฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคนชอบถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ประทับใจมากที่แบบกลางแดดแล้วเราไม่ต้องแบบเปิดแสงหน้าจอแล้วเพราะว่าเขาแบบแสงหน้าจอเขาไม่ลดเลยค่ะ เวลาที่แบบถ่ายรูปแล้วก็ขนาดเล่นเกมก็เร็วมากค่ะสำหรับสายเกมเมอร์เนาะก็รู้กันว่าแบบถ้าโทรศัพท์มันแบบไม่มันช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นเกมแบบติดๆขัดๆแล้วก็เราจะหัวร้อนนะคะ
อ่า
แต่พอมีเครื่องนี้นะคะหายห่วงค่ะทุกคน
ค่ะในฐานะพรีเซนเตอร์ฝากโทรศัพท์รุ่นใหม่กับแฟนๆของเราหน่อยค่ะ
ค่ะก็พวกเรานะคะก็ขอฝาก Infinix Hot ยี่สิบ Series นะคะ มือถือรุ่นล่าสุดจาก Infinix นะคะ ที่ทำกับ Free Fire สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ แล้วก็เป็นสายทั้งเกมเมอร์หรือว่าเป็นสายถ่ายรูปเนี่ย ก็อยากบอกว่าตอบโจทย์แล้วก็แนะนำมาก ๆ เลยค่ะ ยังไงก็ฝากผลงานของพวกเรากับทาง Infinix ด้วย แล้วก็ฝากมือถือ Hot ยี่สิบ Series รุ่นล่าสุดด้วยนะคะ
มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะคะ ทุกคนสวยทั้งหมดทั้ง
โอเค
สาม สีเลยค่ะ
แล้วเพลงที่เราได้ทำออกมานะคะ Hot Dangerous นะคะ ก็จะปล่อย เอ็ม วี ผ่านทางช่อง Lit Entertainment นะคะ ในชื่อเพลงว่า Hot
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 Dangerous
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 นะคะวันที่
ค่ะ
สิบตุลา
สิบตุลาคมนี้ค่ะ
ค่ะให้ผู้บริหารช่วยฝากปิดนิดนึงค่ะ ฝากมือถือปิดนิดนึงค่ะ
Can you close the event and then give fan fan the purchasing channel for them for the people who want to buy Hot twenty series? Can you give them like a purchasing purchasing channel?
I don't understand what's the question. What's the point?
Buy the phone.
Mm, tonight, right?
Yes.
Uh, tonight, uh, you can buy the phone in the Shopee and Lazada, and uh, at the zero A M.
โอเคครับ ก็สำหรับตัว Infinix Hot Series นะครับ เรามีจำหน่ายเอ่อบน สอง ช่องทางนะครับ คือบน Shopee กับ Lazada นะครับ โดยวันที่ เจ็ด เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้เลยเอ่อพร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับผม แล้วก็ของแถมมากมายครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอ insert ก่อนนะคะมองกล้องก่อนค่ะ
มองกล้องนะคะ
เอานะ นะฮะ
สองสามหนึ่งสองสาม
กล้องอื่นได้เลยจ้า